สวัสดีครับพบกับซีรีส์หมากฮอสของคัมภีร์พลิกชะตาโลกนะครับ วันนี้จะเสนอแต้ม ดาวเหนือพบกับ มาตรฐานนะครับ ดาวเหนือพบกับมาตรฐานก็เป็นสามตัวเรียงอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้เล่นกับมาตรฐานก็เจอกับรูปปกติขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ เพียงแต่ว่าเรามาเปลี่ยนแปลงการเล่น คือไม่ขึ้น6มา10ลักษณะนี้แต่ขึ้น3มา7แทน เขาก็จะมานี่เป็นรูปทรงดาวนะครับทรงดาวเหนือก็เรียก เขาก็จะขึ้นมาตรฐานมาอย่างนี้ทีนี้เรามาดู รูปเสมอกันเนาะสัก2ช็อต ชุดที่1นี้ ก่อนที่จะไปดูรูปที่เขาแพ้นะครับรูปที่เสมอก่อนเพื่อที่จะทำได้ว่าเราต้องเสมอในแต้มอย่างนี้ แต้มเหล่านี้จะคล้ายๆกับแต้มที่เล่นกับ AI ของอาจารย์เอทศพลนะครับ ที่มีเปิดให้เล่นตามเว็บไซต์ที่ เล่นกันแพร่หลายอยู่ทุกวันนี้ เขาจะมาลักษณะนี้ปุ๊บเราก็ขึ้นไปเขาก็จะมาลองนี่ แล้วก็เข้ากินเขาก็จะอุด เราก็จะไปนี่ เขาจะเข้ากินเราก็ปล่อย เราก็ไปเข้ามาเราไป เข้ามาเข้าฮอต <coughs> เขาก็จะเส้นตัวนี้เรากินไปนี่ เขาเส้นอีกทีเขาเข้ากิน เราหนี เราไปเข้ากินด้วยอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะกินตกลงมาตัว หมายเลข4มันจะเป็นแต้มแพ้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องหนีเขาเข้ากินอีกทีหนึ่งเขาจะกิน2เราก็ต้องให้เขากินตัวเดียว แล้วเราก็ไปเขาก็ไปนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ข้ามมานี่เพื่อกันที่เขาจะมากินฟรีตัวนี้ เขาก็จะดันเข้ามานะครับ ทีนี้เราก็ เข้าไปตัวนี้ ทีนี้เขาก็จะมาตัวนี้ เราก็ ข้ามไปนะครับเขาก็มา เราก็ข้ามมาทางนี้เขาก็ไป เราก็มานี่เขาก็จะ มานี่นะครับ เราก็ดันมานี่มาปิด เขาก็จะต่อนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะกินมานี่พอเราเข้าฮอตก็จะกลายเป็นเสมอ อันนี้คือช็อตหนึ่งนะครับ ทีนี้ อีกจังหวะหนึ่ง ปึ๊บ ต่อเสร็จ ต่อเหมือนเดิมครับ ไปนี่ ทีนี้มานี่ ทีนี้เขาต่อเฮ้ยไม่ใช่ เราไปอย่างนี้ เขาต่อเราอยากกินไปนี่นะเพราะว่าเขาจะกินมานี่นะครับ เราต้องกินไปทางนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เขาก็จะมานี่เราไปนี่ เขามานี่เราไปนี่เขาไป เราไปเขามาเราไป เราไป เราไปเขาเข้านี่ไม่ได้เขาก็ต้องเข้านี้ เขาต้องเข้านี่ปุ๊บเราก็ เข้านี่โอเคเข้านี่ก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้า เข้ากิน2นี้ก็อุดไปก็เป็นรูปปกตินะครับก็ชนะได้ง่ายๆ ก็เสมอได้ง่ายๆถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ โยกมานี่นะครับเขาก็จะถอยฮอตมานี่เราก็ไปเข้าฮอตอีกตัวที่2ไม่มีปัญหานะครับถึงจะมาจะไม่มาไม่มาตัวนี้ จะไล่กินหรือเปล่าก็ช่างนะครับ ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ ไม่ใช่เขามากินดิ ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็ต่อเขาก็จะแพ้ เขาก็จะมีไม่กี่ตัวที่เดินได้นะครับถ้าเราเข้าลักษณะนั้น เขาคือเข้ากินแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเราเข้าอย่างนี้ เขาก็จะมีหลายตัวที่เดินได้เขาก็เดินมานี่เราก็ไปเข้าตัวที่2อย่างนี้ถ้ากินอย่างนี้ไม่ได้เพราะเขาจะแพ้ปุ๊บ เราจะอย่างนี้นะครับ โอเคแต้มนี้ก็เสมอกันนะครับ ไม่น่ามีปัญหา เสมอกันไปตามลักษณะก็คือ ถ้าเขาเข้านี่เราเข้านี่ก็ได้นะครับหรือจะเข้าไปทางนู้นก็ได้ถ้าให้เขาเดินยากๆก็เข้าไปทางนู้น แต่ถ้าอยากเดินสะดวกทั้งเขาและเราก็เดินมาทางนี้ เขาก็จะมานี่เราก็ไป เขาก็จะมานี่เราก็ไปเขาเข้าฮอตของใครของมันนะครับเราก็เดินไปอีกก็ได้ เพื่อที่เข้าฮอตได้หลายๆตัว เพื่อที่ความปลอดภัยหรือว่ามีโอกาสชนะมากกว่านะครับโอเคสำหรับชุดที่1ดาวเหนือพบ มาตรฐานครับผมรูปเสมอ สวัสดีครับก็มาพบชุดที่2ของ3ตัวเรียงดาวเหนือพบกับมาตรฐานนะครับชุดที่2ดาวเหนือพบมาตรฐาน แล้วก็ขึ้นไปเช่นเดิมนะครับ เสร็จแล้วเขาก็มา <coughs> เราก็แทรกไปทีแล้วเขาก็ต่อนะครับ ทีนี้เราก็ขึ้นไปลักษณะอย่างนี้3 มา 7เพื่อเขาก็จะขึ้นมาตรฐานทรงมังกรหยกขึ้นมา ทีนี้เราก็ต่อไป นะครับจากชุดที่1เข้ามานี่นะครับเต็มเสมอไปแล้วทีนี้ เข้ามานี่ปุ๊บเราก็มานี่ เขาก็จะแทรกเข้ามานะครับปกติ เดินไป ทีนี้ก็จะมีมานี่กับมานี่นะครับ มานี่ก่อนมานี่ก่อนไปนี่ มานี่ไป หลบไป ต่อกินตัดหางเราเราไปเข้าฮอต เราไป ก็ไปเข้าฮอต เราโยงมานี่เพื่อมาช่วยหมายเลข20เข้าฮอต เขาก็จะมาไล่กินก่อนเพื่อให้เข้าไปเราเข้าไปมุม <coughs> เสร็จแล้วเขาก็จะมาดักตัวนี้ไว้ไม่ให้เราเข้าฮอต เราก็ไปทางนี้ ถ้าเขาหนีมานี่หรือมานี่หรือมาไหนก็ช่างให้เราไปงี้เลยเราก็จะหลุดเข้าฮอตนะครับ ทีนี้เขาไม่มาเขาก็จะมานี่เพื่อเราก็มาจับท้ายตัวนี้เพื่อไม่ให้2ตัวนี้ดิ้น2ตัวนี้ดิ้นไม่ได้เขาก็จะโยงมานี่ก่อนเราก็ไป ไล่ไปปิด เสร็จแล้วเราก็มานี่เขาก็ออก พอออกก็ไล่คืน เขาก็หลบหลบปุ๊บเราก็ไล่กิน อันนี้ก็จะชนะไปนะครับ <coughs> ทีนี้ย้อนมา เข้ากินเสร็จปุ๊บเรา ปลดกิน เมื่อกี้ไปนี่ทีนี้มานี่มานี่เราไปนี่ มานี่อีกครั้งเราไปนี่ ถ้ามานี่ปุ๊บก็ไล่นี่ก็หมด หมดตาเดินนะครับ ถ้ามานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปนี่นะครับเพราะเขาจะต่อเปิดต่อ จะเป็นแต้มเสมอนะครับ เราถ้าเขามานี่ปุ๊บเราไปนี่ ถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับ แต่ถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็เข้ากินฟรี เฉยๆ แต่ถ้าเขาปลดปุ๊บไปนี่ หลบไป ไปไปไปนี่ เขาเข้ากินสองเราสวน สองไปนี่ นะครับอันนี้ชนะไปนะครับ <coughs> ทีนี้แถมอีกนิดนึง แถมอีกนิดนึง ชุดนี้นะครับชุดที่สอง หลังจากต่อปุ๊บ มานี่ปุ๊บเราไปนี่ ถ้าไม่มานี่ล่ะ ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่มานี่ล่ะถ้าไม่แทรกแล้วปลดท้าย ก็เจอนี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ มานี่ไป มานี่ไปนี่มานี่ ดัก มานี่จับนี่ มานี่อีกก็ปลด 1 2อันนี้ก็ชนะนะครับโอเคชุดที่2แต้มชนะครับของดาวเหนือพบมาตรฐานครับผม ดีครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่3ของดาวเหนือพบกับมาตรฐานนะครับ ดาวเหนือก็มาตรฐานปุ๊บเราขึ้นไปนะครับ ทีนี้ขึ้นมา ต่อ ปึ๊บ เราต่อไป ทีนี้ เข้ามานี่ปุ๊บแล้วเราไปนี่ทีนี้ถ้าเขาไม่เข้าล่ะไม่เข้าแล้วก็ไม่มานี่เข้ามานี่แหละเพื่อจะมาเล่นสองเราก็ปิด ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับ ถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่เลย เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่อันนี้ก็ชนะเลยนะครับแยกไม่ได้ แยกไม่ออก แต่ถ้าเขาต่อปุ๊บ เราก็ ไปนี่เข้ามานี่ไปนี่เข้ามานี่ไปนี่ เข้ามานี่ก็ ไปอย่างนี้นะครับ กินยังไงดี กินไหนก็ช่างลงตัวเดียวกันหมดเลยครับเรากินไปนู่นเขากินมานี่เรากินไปนี่ มานี่ปุ๊บไปนี่อันนี้ก็ชนะนะครับ ทีนี้ มานี่เนาะไปนี่ เมื่อกี้ไม่ใช่ ปึ๊บ ไม่เข้านี่ก็คือเข้านี่ เราไปนี่อย่างเดียวเราต้องหลบ เมื่อกี้มานี่แพ้เนาะ ทีนี้ถ้ามานี่ล่ะ มานี่เราก็ ไปนี่ก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ ไปนี่ก่อน มานี่ปุ๊บเราก็ ไปไหนดีไปนี่ไปนี่ก็ได้กินฟรี กินฟรีเฉยๆนะครับ โอเคเหลี่ยมที่จะชนะนะมันเยอะครับตัวนี้ชนะหมดเลยถ้า เพียงจะเดินพลาดก็พอครับ ปุ๊บ มานี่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  อย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ชนะเช่นกัน นะครับชุดที่3นี้จะเป็นแต้มชนะซะส่วนใหญ่นะครับแต่เพียงแต่ว่าจับจังหวะเดินให้ดีอย่าเดินพลาดก็พอนะครับโอเคสำหรับชุดที่3ครับผม ก็เป็นชุดที่4นะครับชุดสุดท้ายของ ดาวเหนือพบมาตรฐานนะครับก็จะมีแยก ให้ชมอีกนิดหนึ่งครับแถมท้าย เดินเข้ามาปึ๊บ ปึ๊บ ทีนี้ก็ต่อไป ทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาไม่มานี่แล้วก็ไม่มานี่เขามานี่แหละ จะโดนอะไรก็โดนอย่างนี้ครับโดนล่มแล้วก็มีบ่อยด้วยนะครับที่คนส่วนใหญ่เดินแต้มนี้ครับโอเคมีล่มนะครับ ก็กักไว้เหมือนคล้ายๆกับ ชุดที่2และชุดที่3นี่แหละตัวนี้นะครับก็จะมีล่มคล้ายๆกันนะครับก็จะชนะไป <coughs> โอเคนะครับจำได้อยู่ ทีนี้ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็เผื่อๆไว้นะครับเผื่อเขาเดิน อย่างนี้ก็มีเหมือนกัน เขาจะขึ้นทรงอย่างนี้นะครับโอเค แล้วก็ไปนี่นะครับเราอย่าเพิ่งต่อ ถ้าเขาขึ้นมานี่มันก็เข้ารูปเดิมนะครับ เข้ารูปเดิมตัวนี้ เข้ารูปเดิมตัวนี้นะครับที่จะ เข้ามาแล้วก็ จะมานี่ ก็จะไปนี่ มานี่ก็ไปนี่ก็เบียดนี่ก็ไปนี่ก็มาต่อนี่เหมือนชุดที่2นะครับถ้ามาทรงนี้ก็เหมือนชุดที่2คงจำได้เนาะครับแม่ก็จะไม่ขออธิบายลึกนะครับ ถ้าเขาขึ้นมาทรงนี้เนาะแต่ถ้าเขาขึ้นมาหัวมังกรลักษณะอย่างนี้ เราก็ เราก็ไปนี่นะครับทีนี้เราก็มานี่ ทีนี้เราก็ ไปนี่ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บให้เราขึ้นไป เขาก็จะต่อปุ๊บต่อลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไป ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ต่อกินสอง ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็เล่นอย่างนี้เป็นรูปเสมอนะครับ เป็นรูปเสมอ โป๊ะ ไป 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 เขาเดินมานี่เรากินนี่เขาไล่ เขาไล่อันนี้เสมอกันไป ทีนี้ถอยมาอีกนิดหนึ่งมันจะมีช็อตนี้เป็นช็อตสุดท้ายครับ ถ้าเกิดว่า จังหวะที่เราขึ้นมานี่ถ้าเขาไม่มานี่ล่ะ ถ้าเขามานี่เราก็ขึ้นไปนี่เนาะ แต่ถ้าเขาไม่มานี่ล่ะเขามาเข้ากินเราก็ปิด มานี่ไม่ได้โดนสอง นะครับ ถ้ามานี่ปุ๊บก็ต่อเข้าไปเลย อันนี้ออกไม่ได้ออกไม่ได้นี่เข้ามานี่ปุ๊บอันนี้ก็ยันอย่างนี้เลย นี่ก็ชนะนะครับโอเคครับชุดที่4ชุด สันตัวเรียงดาวเหนือพบกับ มาตรฐานชุดสุดท้ายนะครับมีข้อสงสัยแยกไหนก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับขอบคุณครับ